ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะที่แชร์อยู่ในสังคมออนไลน์
ครับ
ก็คือมีพี่สาวออกมาโพสต์
อือฮึ
Facebook
ครับ
บอกว่าน้องชายที่ถูกครูตบหน้าจนเลือดไหลเปรอะเปื้อนเสื้อผ้าไปหมดเลยนะคะล่าสุดทางผู้อำนวยการโรงเรียนก็ออกมาสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้กันแล้วโดยเหตุการณ์นี้นะคะถูกแชร์อยู่ใน Facebook ของหญิงสาวรายหนึ่งค่ะอ้างว่าน้องชายซึ่งเรียนอยู่โรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะถูกครูสอนวิชาคณิตศาสตร์ตบหน้าจนเลือดไหลและเอานิ้วหยิกที่แก้มจนเป็นรอยเล็บนะคะเหตุเพราะว่าน้องชายคุยกันเสียงดังตามประสาเด็กๆนี่แหละ
อืมครับ
แน่นอนว่าพอแชร์ไปแบบนี้โอ้โหคนก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันมากมายทีเดียว ทางด้านผู้อำนวยการโรงเรียนที่เกิดเหตุนี้นะคะก็เปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่าคุณครูที่ก่อเหตุอ้างว่าขณะที่สอนเด็กพูดคุยกันเสียงดังก็เลยไปจับแก้มในเชิงหยอกเย้าไม่ได้ทำด้วยความโกรธเคืองหรือว่ามีเจตนาร้ายอะไรนะคะเบื้องต้นทางโรงเรียนก็ได้ให้คุณครูหญิงอายุ 57 ปีที่เป็นผู้ก่อเหตุนี่นะคะที่อยู่ในเรื่องราวนี้นะคะระงับการสอนระดับชั้นที่เกิดปัญหาไปก่อนแล้วก็ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงอาจจะมีการสอบถามนักเรียนทั้งห้องถึงเหตุการณ์ในวันเกิดเหตุด้วยซึ่งถ้าหากครูทำผิดจริงก็อาจจะถูกตัดเงินเดือน 5% เป็นเวลา 1 เดือนหรือลดขั้นเงินเดือนก็ขึ้นอยู่กับผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาที่จะพิจารณาต่อไปด้วยนะคะ